สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่รายการ Brand Admission Reality 6 Level Up ทะยานสู่ฝัน Admission 58 ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปติดตามชีวิตจริงของเด็กม.6 4 คน ในการเตรียมตัวสอบ Admission เข้ามหาวิทยาลัย เราพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงถึง 10 โมงครึ่ง ทางเว็บไซต์ dek-d.com ใครที่พลาดชมตอนที่แล้วไปนะฮะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ครับ ทาง www.dek-d.com/admission/reality แต่ก่อนที่จะไปติดตามชีวิตของพวกเขาทั้ง 4 คน วันนี้พี่ลาเต้ก็มีสถานการณ์ Admission มาฝากเช่นเคยครับ จะมีข่าวอะไรบ้างไปติดตามกันเลยครับ ข่าวในวันนี้เด็ก Admission 58 ต้องฟังให้ดีเลยนะครับ เพราะล่าสุดมีการอัปเดตในเรื่องของการเปิดขายระเบียบการ Admission ประจำปี 2558 ออกมาแล้วครับ โดยกำหนดการนะครับจะเริ่มขายในวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ตั้งแต่ 9 นาฬิกานะฮะและสถานที่ขายก็จะมี 17 แห่งทั่วประเทศมีดังนี้ครับ สำหรับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะน้องๆ สามารถไปซื้อได้ 5 จุดดังต่อไปนี้ครับ ที่แรกคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน ที่ที่ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่ที่ 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ที่ที่ 4 สมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และที่ที่ 5 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ และสำหรับน้อง ๆ ที่อยู่ตามภูมิภาคต่าง ๆ นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ตามภาคต่างๆ และมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านของตัวเองเลยครับ อย่างเช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ขณะที่ภาคเหนือมีที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยพะเยา ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะก็สามารถไปซื้อได้ที่มหาวิทยาลัยบูรพาและมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสนามจันทร์ครับ และภาคใต้ก็จะมีอยู่ 2 แห่งนะครับ นั่นก็คือมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ สำหรับน้องๆที่ไม่สะดวกในการซื้อหนังสือระเบียบการ Admission นะครับก็สามารถเข้าไปโหลดฉบับเต็มได้เหมือนกันครับทางเว็บไซต์ของสอทหรือสมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือจะรอโหลดได้ที่เว็บไซต์ dek-d.com ก็ได้เหมือนกันครับ นั่นก็คือสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูล Admission แล้วก็รับตรงก็สามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจแก๊งเด็กแอด Admission Fan Club ได้ครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้ไปดูภารกิจหล่อๆในมาดของนักบินของกัปตันบาสกันมาแล้วในสัปดาห์นี้ก็ถึงคิวของกัปตันสาวน้อยคนสุดท้ายนั่นคือกัปตันฟิล์มครับกัปตันผู้มีใจใฝ่ฝันที่จะเข้าคณะอักษรศาสตร์เธอจะได้พบกับภารกิจอะไรไปดูกันเลยครับ
วันนี้มาทำภารกิจพิเศษค่ะ เป็นภารกิจที่นอกเหนือจากการแอดมิชชั่นก็คือเรามากันที่สวนจตุจักรเป็นอาสาสมัคร ให้คำแนะนำกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าแบบว่าเราไม่เคยมาเป็นอาสาสมัครเคยแต่แบบว่าเขามาถามทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็ตอบไป แต่ว่าอันนี้คือเหมือนเป็นแบบอยู่ในอาสาสมัครแบบมีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าสถานียิ้มแย้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มเหรอ ที่นี่เราช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะ เอกสารเรามีเนี่ยท่องเที่ยวอยากจะรู้ได้ แต่สำคัญที่สุดเราบอกเกี่ยวกับ แผนที่เกี่ยวกับจตุจักรนะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วหนูต้องเริ่มต้นยังไงอะคะ ต้องทำยังไงบ้างอะ
เริ่มต้นเราก็ เดี๋ยวเราพาไปตรงนู้นนะ ไปดูที่เราจะมีแผนที่ที่จะบอกเขานะว่าเขาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ไป อย่างนี้เราน้องมีคนมาเนี่ยน้องเข้ามาปุ๊บเราก็บอกเลยสวัสดีค่ะน้องมาจากไหนคะเขาจะบอกมาจากเมืองไทยนะคะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือเมืองจีน
ไทยค่ะ
นะเนี่ยเราก็บอกตอนนี้เราอยู่นี่นะนี่คือแผนที่ของจตุจักรแล้วมาเขาจะถามห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหมใกล้ที่สุดห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดคือตรงนี้
ค่ะ
สีต่างๆนี่คือจะบอกว่ามีอะไรบ้าง นะ
อืม
แล้วเขาจะถามหาว่าธนาคารแลกที่ไหน แลกเงินที่ไหน where change money
อ๋อ
ตรงนี้เลยเราแนะนำตรงธนาคารนี้ทั้งหมดมีเยอะนะ ATM แต่เราแนะนำที่ที่ปลอดภัยให้เขาเมื่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะลืมบอกเขาอย่าลืมนะระวังนะเพราะของเนี่ยอาจจะถูก กรีดกระเป๋าได้ให้ระวังกระเป๋าเหมือนกระเป๋าน้องเนี่ยนะถือเนี่ยไม่รู้เนี่ยโดนขนาดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ โอ้โฮ
นะ กรีดไปนะบางคนโดน2 ครั้งยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม
ฝั่งนี้เป็น information ให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าคนไทยก็ตามที่ใครอยากไปเที่ยวไหน
ค่ะ
อย่างคุยกับแฟนตาซีอย่าง อยุธยานะ นั่งรถไฟไปเจเจมอไปอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีตรงนี้ให้หมด Boxing ของนักท่องเที่ยวอยากไปวันอาทิตย์ฟรีนะพอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปในตลาด
อ๋อ ค่ะ
และตลาดบางคนจะมีหน่วยขี่จักรยานนะ
ค่ะ
จักรยานเนี่ยเขาก็ยกให้เรามีคนสปอนเซอร์ให้เรานะ
อ๋อค่ะ
จักรยานมันก็จะติดป้าย นะตำรวจใช่ไหม
ขึ้นยากจัง
นะไม่ยากหรอกมันขึ้นง่ายที่อยากนะแล้วตอนนี้เราจะมีแผนที่นะของตลาดให้เขา
โอ้ยสูง อ๋อโอเคค่ะ
ในตลาดอีกอย่างคือไปห้ามสูบบุหรี่นะปรับ 2,000 นี่เปิดไฟ
เปิด เปิดไฟได้
ของเส้นทาง
โอ้ยปิดไม่เป็นอ่ะ
นะ มี speed ติด speed นะไม่เป็นไร
ปิดยังไงอะคะ
นะเดี๋ยวปิดเอง
อ๋อโอเค
นะ อันนี้ก็นะแล้วเราจะมี first aid อยู่ในกระเป๋านี้นะในกระเป๋านี้เราใส่เกี่ยวกับ first aid ที่เห็นลูกแดงๆอ่ะนะใส่เข้าในนั้น
อ๋อก็เหมือนเป็นปฐมพยาบาลให
ปฐมพยาบาลเพื่อใครป่วยแล้วก็ปุ๊บมาแล้วก็วิ่งเร็วหน่อยนะมาโอเคแต่แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจากนี้นะเราเข้ามาตรงนี้
้ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปรับแขกตรงนี้ก่อนว่าเป็นไงหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงในตลาดจตุจักรนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ไปเชิญครับ เชิญ เชิญครับมาเตรียมเชิญในห้องนี้นะ ห้องนี้เป็นห้องแจ้งความที่เรามีแจ้งความถ้าเกิดมี เหตุเกิดขึ้นมาต่างๆนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้สารวัตรนี่ผู้กำกับนะครับนี่ร้อยเวรนะครับน้องฟิล์มนะครับมาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา
ค่ะ
มาศึกษาทางด้านนี้พอ ตรงนี้เวลา ผู้ ประสบทุกข์มาเนี่ยเขาก็มาหาเราเพื่อแจ้งความการแจ้งความเราก็ใช้ใบนี้เราเตรียมให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะจะมีเป็นภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
บอกทุกอย่างให้เรียบร้อยก็กรอกเรียบร้อยแล้วเราก็ยื่นให้ทาง ร้อยเวรร้อยเวรท่านก็จะไปทำวิธีการต่อไปแล้วก็จะมีสมุดบันทึกประจำวัน2เล่มนะเล่มนี้เป็นภาษาไทย นะเขาจะมาแนบติดกันไปแล้วก็จะเอาตัวจริงไปทั้งหมดแล้วก็ เอาเก็บไปเป็นของเขาเป็น document ส่วนตัวเก็บตัวนะเชิญน้องฟิล์มนั่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทำให้หนูมีโอกาสได้มาเป็นอาสาสมัครค่ะได้ทำงานที่หนูอยากทำค่ะ
ในส่วนของ สถานีตำรวจ ชุมชนตลาดนัด จตุจักรเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการบริการประชาชน ที่มา จับจ่ายซื้อของในตลาดนัดจตุจักร ส่วนที่สองก็คือ อำนวยความสะดวกในด้าน การป้องกัน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติที่มาใช้บริการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ สถานีชุมชนแห่งนี้ก็ประกอบด้วยพี่น้องจิตอาสา ซึ่งมีทั้ง พี่ๆน้องๆจากการบินไทยนะครับ ก็จะต้องอำนวยความสะดวกในของด้าน การแนะนำเส้นทาง แนะนำสถานที่ หรือช่วยแปลภาษา ให้กับตำรวจในส่วนของ เวลาเกิดเหตุ ต่างๆนะครับ ซึ่งก็สร้างความ พึงพอใจนะครับให้กับชาวต่างชาติเป็นอย่างดีนะครับ ก็ยินดีกับน้องๆนะครับ น้องฟิล์มนะครับที่มาสมัครเป็น จิตอาสาในวันนี้นะครับ เชิญชวนนะครับ น้องๆเยาวชนนะครับ มาใช้ บริการในสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ เพื่อสร้าง ชื่อเสียงให้กับ ประเทศชาติต่อไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ที่มาทำภารกิจวันนี้คือที่สถานียิ้มแย้มค่ะ ก็จะเป็น อาสาสมัครมาคอยช่วยเหลือชาวต่างชาติที่มีปัญหาในการแบบว่าท่องเที่ยวหรือว่าหาสถานที่ต่างๆ ไม่เจออะไรเงี้ย เข้ามาก็จะเจอพี่ที่เป็นอาสาสมัครเขาก็จะเหมือนว่าคอยมาดูแลเราเหมือนว่าคอยเป็นแบบว่าสอนว่าต้องทำงานยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มาถึงเราก็จะมาตรงเคาน์เตอร์ตรงกลางที่จะมีแผนที่เป็นภาษาอังกฤษวางอยู่ ตรงนั้นก็เหมือนว่าเราแบบว่าให้คำแนะนำกับชาวต่างชาติที่มาถามปัญหาแบบว่าห้องน้ำอยู่ไหนหรือว่าเปลี่ยนเงินแบบแลกเปลี่ยนเงินอะตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เราก็จะมีภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาเกาหลีเป็นแผนที่เอาไว้ให้ดู ก็จะมีแบบว่าเป็นโบรชัวร์ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในไทยก็จะมีแนะนำว่าแบบว่าที่นี่แบบว่าประเทศไทยมีที่ท่องเที่ยวที่ไหนอีกบ้างนอกจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย Can I help you
I take bus A1 bus airport to airport.
To airport?
A1 bus.
เขาบอกว่าจะไปสนามบิน
ไปดอนเมือง
Airport.
Do you want to go ดอนเมือง
ท่านจะมา
<laughs> เขาบอกว่าจะไปสนามบินค่ะ Bye คือหนูไม่รู้ทางค่ะ หนูก็เลยแบบช่วยเขาไม่ได้ค่ะ หนูยังให้พ่อไปรับอยู่เลยค่ะ
Can I ask you? Got a map of this area?
Yes. Maybe
Oh, okay.
here.
Is there money changer?
How can I help?
Money changer?
Money change is here.
Change money, change money.
This is here.
Now, now here. Now we
Are you here?
here. Oh, okay, okay.
Yes.
Change money where?
This.
Here. Oh, okay. 27. Here all shop, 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 shop.
Yes.
And eat lah, eat where?
Eat near here.
Hungry ah. Eat.
Can you eat near here, near about this exchange money?
Oh, toilet. Ah, toilet.
Toilet here.
Toilet.
Turn right and you go to the entrance tree.
Now, now. Now I go out.
Turn right. Yes.
And then turn right.
Where you from?
Where you
Singapore. Okay.
No, not Singapore.
Singapore.
Huh?
Beware the pickpocket.
Yeah, okay.
Bye bye.
Bye. Have a nice day. สิงคโปร์อีกแล้วค่ะ คือแบบฟังไม่ออกเลยค่ะ
Can I have one?
Yeah.
Yes.
Yeah.
How can I help you?
Just checking.
Do you want map?
Yes.
Okay. Excuse me, where are you from?
Belgium.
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 Okay.
You Belgium?
No.
No?
<laughs> I'm Thai.
Belgium, Dutch, Holland, Belgium.
Oh, yeah, I know.
Belgium.
Toilet. You go out here and turn right to entrance 3.
Ah, right. Turn right?
Yes, yes. You are here?
Yes, sir. An entrance?
Yes, yes.
Where is turn?
Turn right. Okay.
Thank you.
Have a nice day.
I want to go market.
Where?
I don't know. I've been there 3 years ago, and before it's inside building, big, big market inside building, many, many shop.
You are here.
Yeah.
And you go out and turn right to entrance 3.
Okay.
Okay.
Go there and enter. Yeah?
Yes.
Okay.
You will see the many shop.
Many shop, but everything outside, not inside. Yeah.
Yes, yes.
Okay. But before inside, yeah.
Inside is here.
Inside this market also this.
Yes.
Yeah? Okay, okay. ขอบคุณครับ
Where you from?
France.
France. Have a nice day.
Thank you.
พอเราดูตรงโบรชัวร์เสร็จแล้วก็จะมาตรงห้องรับแจ้งความค่ะ ก็จะมีตำรวจอยู่อะไรเงี้ยแปลว่าเขาก็จะคอยเป็นคนที่แบบว่ารับแจ้งความจากชาวต่างชาติที่มีปัญหาแบบมีโดนอาชญากรรมโดนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีเจอคนญี่ปุ่นโดนกรีดกระเป๋าอันนี้คือแบบว่าอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเคสที่ยากเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วคือแบบเราก็พูดกับเขาแค่คอนนิชิวะแค่นี้เขาก็แบบว่ารัวภาษาญี่ปุ่นใส่แล้วก็คอนนิชิวะ
こうかけて、ここだけ押さえてたんだけど、上だけは。で、気がついたらこれがこうやってポセット、アクセサリーポセットと、ATM のカードが入ったやつと、ちょっとした僕の時計とかそのやつを入れたやつが、こういうパスがもうなくなってたの。
Small small bag. What color?
What color?
Black.
Gold color. Gold.
Gold color. How big?
อ๋ออ๋อ
This big? This big?
Yes, Hermes.
Mm.
Hermes.
MS.
Oh,
Okay.
inside the accessory, ATM card,
Okay.
อ๋อ
cash.
How much cash?
2万円ぐらい。2万円。
Nimai 2,000 yen.
円。円。
Okay. Nimai.
2万円。あ、そうそう。円、円、円。
Okay.
คือเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย คือเราก็แบบเราก็พูดได้แค่แบบว่าแบบ ธรรมดา แต่คือเขาพูดเร็วไง เขาก็แบบเหมือนคิดว่าหนูจะพูดได้ หนูแค่แบบคอนนิชิวะแค่เนี้ยเขาก็คิดว่าเราพูดได้ แต่คือไม่ใช่ <laughs> ก็มีพี่เขาแบบว่าคอยช่วยอยู่ ถ้าเราเองเราคงไม่ไหวเราก็ไม่รู้จะแบบสื่อสารยังไงอะไรเงี้ย เราก็แบบเหมือนพูดได้แค่แบบว่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบสะพายอยู่แล้วมันก็แบบกรีดแล้วก็ล้วงไปเลย
はい。
เอาดิกญี่ปุ่นไหมคะ เดี๋ยวแบบ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็เหมือนประมาณว่าก็คือเหมือนเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบเขาคือหนูอะฟังออกว่าเขาบอกว่าเขาแบบเหมือนสะพายกระเป๋าอยู่ใช่ป่ะแล้วคือเขาก็แบบโดนกรีดไปเลยอะไรเงี้ยอยู่ข้างหลังเหมือนเขาไปกินกาแฟอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ จะมาเอาดิกญี่ปุ่นให้พี่เขาไปแปล
อืม
มีดิกอะค่ะยังใช้อยู่ไหมคะ
Ah, okay.
ฟูโฮ
You have this.
不法。
อืม
Yes.
不法。
Your bag.
あ、保険。
นั่นคืออะไร
เออประมาณนั้นอะ
これこれこれ、盗難保険だ。
มีประกัน
バック。Yes、保険保険、これ。
อ่าโอเค
อืมใช่ใช่หนูว่าน่าจะใช่
อ่าโอเค
โอเคมี insurance
ให้
This
Insurance guarantee.
tour pack
Yes.
inside.
อ่าฮะ
保険。
โอเคโอเค
โฮคิง
ありがとうございました。
ซาโยนาระ
あ、そうだ。
คือรู้สึกแบบเฮ้ยแบบมันแย่มากอะไรเงี้ยเหมือนเขาน่าสงสารเขาโดนกรีดไปแบบเอาของไปเยอะมากแบบว่ามีเงิน20,000เยนก็ประมาณ6,000แล้วก็มีนาฬิกาโรเล็กอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ คือเหมือนพวก ATM พวกอะไรเขาก็หายไปหมดเลยแล้วก็มีแบบมีแหวนมีอะไรแบบที่มันเป็นแบบของเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบค่อนข้างแบบมูลค่าสูงก็นอกจากเคสที่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็มีเคสหนึ่งเป็นคนจีนเหมือนกันทีนี้เขาก็เหมือนแบบว่าพลัดหลงกับพี่สาวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็มาหาพี่อาสาสมัครเราให้แบบว่าเป็นคนช่วยพาเขาไปแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนประมาณว่าแบบเป็นแบบให้คนไทยคนหนึ่งอ่ะคอยช่วยแล้วก็คุยทางโทรศัพท์กันอย่างเงี้ย
I want to find my sister, but I want to how to can I go there?
Follow me. Where is your sister?
At the bus stop.
เขาเหมือนแบบหาเขา
เดี๋ยวนะ
หาไม่เจอค่ะ
She said at the bus stop. Not here. Not here. Oh, okay. Near station, but at the bus stop.
You take me here or I
Yes.
Okay, thank you. She not here. No. Can you call her again?
ก็ยังหาไม่เจอค่ะ ต้องแบบว่าโทรหาอีกรอบนึง
ฮัลโหลรออยู่ฝั่งไหนคะ ฝั่งสวนจตุจักรหรือฝั่ง เดี๋ยวเราเดินมาเจอกันตร
ไปรถเมล์
งปากทางลงรถใต้ดินฝั่งสวนจตุจักรได้ไหมคะ
ก็กำลังรออยู่ว่าแบบว่าจะเจอกันหรือเปล่า
โอเคค่ะค่ะ We can wait at the entrance to the subway.
โอเค How long have you been here?
A week.
Oh, okay. Are you have fun?
We from Pugi,
Yeah.
to here, Pugi away, Mango away.
เคยมีเหตุการณ์แบบอย่างนี้บ้างไหมคะก่อนหน้านี้
1 号口
บ่อยเลยเกือบทุกอาทิตย์เลย
是
ที่มีคนหายใช่ไหมคะ
หลงกัน ใช
警察跟那个
่ แต่ถ้าเป็นภาษาที่พี่พูดไม่ได้หรือเราประกาศไม่ได้พี่ก็ให้เขาประกาศเอง
ค่ะ อ๋ออ๋อ
你看没看见外边下雨？
ภาษาสเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
这一号人
เจอ
นะ
My sister and his daughter.
你好เจอแล้วค่ะ
你们那个又会说中文，然后又会说泰语
No, 我是泰国人。
啊，然后会说
I can speak Chinese a little bit.
他在警署帮忙，警察局帮忙，然后这个是警察局的人。
คือพอเจอพี่สาวเขาอย่างเงี้ยเราก็แบบพูดหนีห่าวนิดเดียวเขาก็รัวมาแต่คือเราก็พูดได้คือรู้สึกว่าพูดภาษาจีนได้เยอะกว่าภาษาญี่ปุ่นอะแต่คือแบบว่าก็ไม่ได้พูดได้เยอะเขาก็เหมือนแบบขอบคุณเยอะมากเลยที่แบบว่าเราคอยช่วยเขาอะไรแบบมีถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบดูเขาก็ดีใจที่แบบเออเรามีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เหรอคุยไปกี่ชาติก็เยอะอะแบบว่ามีออสเตรเลียเยอะมีเยอรมันมีสเปนมีแบบว่าอะไรอะแบบสิงคโปร์ใช่เออฟังยากมากมีอินเดียมีอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบจีนก็เยอะญี่ปุ่นมีนิดหน่อย ก็วันนี้ที่เราได้มาอยู่ที่สถานียิ้มแย้มวันนี้ก็รู้สึกว่าเรารู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือชาวต่างชาติทำให้เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยทำให้เหมือนเขามองประเทศไทยในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเขาอาจจะโดนแบบโจร แบบกระชากกระเป๋าออกมา แต่พอมาเจอเราอย่างเงี้ยเราแบบต้อนรับเขาดีช่วยเหลือเขาเขาก็อาจจะแบบเปลี่ยนความคิดได้แต่การมาทำภารกิจวันนี้มันก็เหมือนแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะทำ เหมือนอยากจะพัฒนา skill ตัวเองมากขึ้นให้ไปทำอาชีพในอนาคตได้ดีมากขึ้นอะอย่างเช่นแบบว่าอยากเป็นทูตใช่ไหมคะก็คือเหมือนวันนี้มันก็โยงกันได้นะ เพราะว่าเราก็ใช้ภาษาแล้วก็แบบฝึกไหวพริบอะไรต่างๆ นานาอย่างเงี้ยเวลาเป็นทูตมันก็ต้องใช้แบบนี้เหมือนกัน ก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มที่เราแบบมีประสบการณ์แบบนี้แบบบางคนไม่เคยมาอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองมาดูถ้าสมมติว่าอยากจะแบบ ไปทางด้านภาษาเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เรามีประสบการณ์เยอะมากขึ้น
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Up Skill กับติวเตอร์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 ไม่หยุดนะ <laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องของเราอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าสัปดาห์นี้เราจะมาเลือกอันดับอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะพี่ตูก็มีทริคมาฝากน้องๆนะคะแต่ต้องขอเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ ล้อเล่น วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาน้องๆไปเลือกกัน4อันดับหลายคนมีคณะในใจแล้วแหละแต่ว่าพี่ตูจะเลือกยังไงให้มันปลอดภัยดีคะให้มันไม่หลุดนะคะบอกเลยว่า4อันดับนะสำคัญทุกอันดับ แล้วที่สำคัญเขาดูที่คะแนนนะจริงๆไม่ได้ดูที่อันดับ ถ้าเรามีคะแนนเยอะโอกาสติดก็สูงนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกให้เป็นด้วยเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยดีกว่าอันดับหนึ่งแนะนำน้องๆเลยนะคะว่าเป็นคณะในใจคณะในฝันคะแนนติดลบเท่าไหร่เลือกไปเลยเชื่อไหมว่าในปีก่อนๆนะมีคนเลือกคะแนนติดลบแบบหลายพันน่ะประมาณ 8,000 ยังเคยติดมาแล้วเลยนะพูดแล้วขนลุก แบบว่าเป็นสำหรับพี่ตูเวลามีน้องๆมาปรึกษานะคะอันดับหนึ่งเนี่ยพี่ตูไม่ดูเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น้องอยากเรียนอยากเลือกอะถึงแม้ว่าคะแนนเราจะไม่ถึงแต่เราอยากเลือกนะครั้งหนึ่งอะถ้าเราเลือกโอกาสของน้องๆก็คือ 50-50 แต่ถ้าไม่เลือกเลยเท่ากับ0เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรเลือกเลยในอันดับหนึ่งมาที่อันดับ2บางคนเนี่ยจะรู้สึกรักพี่เสียดายน้องเป็นไหมแบบเฮ้ยก็อยากได้คณะนี้ก็อยากได้ สาขานี้ก็อยากได้เหมือนกัน แล้วคะแนนติดลบทั้งคู่ แนะนำเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีคณะที่อยากเข้าแล้วคะแนนติดลบ คือเทียบย้อนหลังแล้วติดลบเนี่ย อย่าไว้เกินอันดับ 2 อย่าไว้เกินอันดับ 2 เพราะว่ามันเสี่ยงแล้วนะ มันเริ่มเสี่ยงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีคณะที่คะแนนติดลบให้ 2 อันดับแรก อันดับ 1 กับอันดับ 2 นะคะ ขอข้ามไปที่อันดับ 4 เลยละกันนะ อันดับ 3 ก็จริงๆมันก็ไม่อะไรมาก ก็คือเลือกอะไรที่มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้น มาพูดถึงอันดับ 4 อันดับ 4 เนี่ยเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายในสนามแอดมิชชั่นเลยนะ บางคนแบบมองข้ามไง คิดว่าเฮ้ย 1 2 ชัวร์แน่ๆ ปรากฏพลิกล็อก หลุดหมดเลย ไม่มีอันดับ 4 ไว้รองรับ ซึ่งต้องบอกว่าอันดับ 4 เนี่ย หลายครั้งเป็นพระเอกเลยนะ เพราะว่าน้องๆบางคนหลุด 1 หลุด 2 หลุด 3 มารอดที่ 4 ติดเพราะฉะนั้นอันดับ 4 นะคะ ทริคของเขาก็คือเลือกอันดับที่มันเลือกคะแนนที่มันบวกเยอะๆเข้าไว้ คะแนนบวกเยอะๆบวกหลักพัน ขั้นต่ำต้องเป็นหลักพันนะ หลายพันได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็คือการเลือกคณะ 4 อันดับ สิ่งสำคัญนะคะสำหรับอันดับ 4 อันดับสุดท้ายเนี่ยห้ามเลือกเป็นอันดับ 4 นั่นก็คือคณะที่เปิดใหม่ เวลาที่เราไปเจอนะคะอ่านในหนังสือระเบียบการแล้วไปเจอคณะเปิดใหม่ เฮ้ยไม่มีใครเคยเลือกมาก่อนเลยแก ห้ามไว้เป็นอันดับ 4 ถ้าอยากเลือกให้เลือกเป็นอันดับ 3 เพราะว่าอันดับ 4 เนี่ยมันเป็นคณะเปิดใหม่เราไม่รู้เลยว่า ปีนี้มันจะออกหัวหรือออกก้อย มันจะได้คะแนนน้อยหรือเยอะ เราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะ ถ้าอยากได้คณะเปิดใหม่ แล้วก็ไม่มีสถิติย้อนหลัง แนะนำให้ไปดูคณะเดียวกัน ในมหาลัยอื่นๆ ว่าเขาคะแนนประมาณเท่าไหร่ อย่างสมมติมีม.1 เปิดคณะนิเทศมาอยากเข้าคณะนิเทศมากเลย เฮ้ยอันนี้เปิดใหม่ อย่าเพิ่งเลือกนะใจเย็นๆ ไปเทียบดูก่อนว่านิเทศของม.อื่นอ่ะเขาเป็นยังไงคะแนนประมาณไหนนะคะ แล้วเราค่อยเลือกนะคะ ส่วนต่อมาอันดับ 4 ที่ห้ามเลือกเลยนะ ก็คือคณะที่คะแนนเหวี่ยง เวลาเราดูคณะคะแนนเหวี่ยง คือเราต้องไปดูว่าสถิติย้อนหลังเนี่ยหลาย ๆ ปีคะแนนเป็นยังไง ถ้าสมมุติคะแนนมันมาแบบตรงๆเลย เท่ากันทุกปีเท่ากันทุกปี อันนี้โอเคคะแนนนิ่ง แต่ถ้าสมมุติเราไปดูกราฟแล้วแบบหูขึ้นลงเยอะมาก ปีนี้ลงปีหน้าขึ้น มันเสี่ยงมากอย่าไว้เป็นอันดับ 4 เลยนะคะ แนะนำก็เหมือนเดิมไว้อันดับ 3 ได้ ส่วน 4 นี่เอาแบบนิ่ง ๆ แล้วบวกเยอะ ๆ รับรองปลอดภัยแน่นอนอ่ะโดยสรุปนะคะ คณะ 4 อันดับของเราเนี่ย2อันดับแรก 1 กับ 2 เลือกไปเลยความฝันของน้อง ขอให้ติด ไม่อยากให้น้องหลุด 1 กับ 2 เลยจริง ๆ แบบน้องมาปรึกษาแต่ละคนแบบพี่ก็อยากให้แกได้นะ แต่บางคนมาแบบลบ10,000อันนี้ก็ทำใจยากนิดนึงนะอ่ะเอาเป็นว่าอันดับ 1 กับ 2 นะ เลือกไปเลยสิ่งที่เราฝันอะไรที่เราต้องการ ส่วน 3 กับ 4 เลือกแบบที่ปลอดภัยบวกเยอะๆเข้าไว้นะคะ พยายามดูสถิติย้อนหลัง อย่าดูแค่ปีเดียว ดู 3 ปีไปเลย โอเคนะ อันนี้ก็ฝากน้องๆไว้สำหรับสัปดาห์หน้าพี่อาตูจะมีทริคแอดมิชชั่นอะไรมาฝากเด็กแอดอีก อย่าลืมติดตาม เจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ใครที่ยังติดตามชีวิตของสี่กัปตันไม่ครบทุกตอนก็สามารถไปชมย้อนหลังหรือเข้าไปให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับ ทาง www.dekd.com/admission/reality ครับ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พี่ลาเต้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ทางเว็บไซต์ dek-d.com สวัสดีครับ
ว้าฮ่าฮ่าธรรมศาสตร์โดนเข้าแล้ว เมื่อภูมิกับเต้ยแท็กทีมบุกแบบนี้ รุ่นพี่จะรับมือไหวไหม และเตรียมหาท้องแข็งกับการพากย์ซีรีส์เกาหลีแบบสไตล์เด็กมหาลัย
ฟันปลอมติดคอเหรอคะคุณยาย
อยากรู้ต้องดูเด็กมหาลัย แล้วสรุปมหาอะไรล่ะเนี่ย
เตรียมพบกับรายการใหม่จาก Dek-D.com ที่มาพร้อมสาระความรู้คู่ความเกรียนในรายการเด็กมหาลัย อย่างนี้ไม่คิดดูไม่ได้แล้ว
เมื่อสุริยนต์ ย่อมสนธยา
Oh my god, oh my god.
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เสียงดีมาก